ครับผมคนหลังเขื่อนครับ ตกปลาภาค3ครับ <laughs> เที่ยงแล้วครับยังท่านเมียนอนอยู่ครับ เพราะว่าปลามันขึ้นคักไหมครับพี่น้องคุณนะปลาหมอขึ้นคักหลายคักอยู่กับบ่าวคิวนะครับสองคนครับ ก็เลย ได้หลายแล้วครับแต่ว่า อีกตกอีกไหมครับให้มันได้พ่อได้กินครับ ครับ เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวผมขอ เอาจม มีดอ้าวไม่อีกแล้วครับ คนหลังเขื่อนครับ ไม่อีกแล้วครับ นี่ครับ ตัวปลาครับตัวใหญ่ครับ ครับ เดี๋ยวปลดปลาครับ ครับขออนุญาตเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ มันยังสีนิ่งดีครับ ครับ ปลาขึ้นคักอีหลีครับพี่น้องมือนี้ ครับ ตัวปลากระง่ามครับนี่ครับ ครับ งามอีหลีครับ แม่สิไปนอนล่ะพี่น้องแต่ว่าปลามัน ขึ้นดีดีบางพี่น้องก็เห็นตัวเนาะ จ้ามันกินเบ็ดนั่นนี่โว้ย คักพูดครับ เอาดึงดึง ไปไป ไปไป อ้าวไม่อีกแล้วครับ คนหลังเขื่อนครับไม่อีกแล้วครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ นะครับตัวปลาครับ ครับ เดี๋ยวนี้เวลาประมาณ5 โมงแล้วครับพี่น้อง อยู่กับ คนหลังเขื่อนครับบ่าวคิวครับ ตกปลาครับวันนี้วันอาทิตย์ครับ ตกปลาหมอ หลังหอครับ ทุ่งหน้าหลังหอครับ ประชันกันเลยครับระหว่าง สว่างแดนดินครับ เขื่อนลำปาวครับ โอ้ โชว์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 เนี่ยบาวคิว อาดครับพี่น้องครับ นี่ครับผลงานบาวคิว อาดเมียละ400,000คนครับรุ่นนี้
400,000
<laughs> หมักใหญ่เลยครับโว้ย ขึ้นมาจากลำห้วยเลยครับรุ่นนี้ครับ <laughs> ป๊าด
กินเลิกแค่ละ
บักใหญ่เลยครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ บาวคิว จัดขึ้นมาเมื่อกี้นี้ ถ้ากับว่าบ่ยอมแพ้นะครับคนหลังเขื่อนกับบ่ยอมแพ้บาวคิวกันครับ ไปกำลังประชันกันอยู่ครับ ตกปลาทำมาหากินครับพี่น้อง ม่วนๆครับ สบายสบายบ่ต้องเครียดเฮามาเฮ็ดงานเฮาก็หากินไปพร้อมครับวันหยุด ครับตามที่พ่อแม่เฮาเคย พาเฮ็ดมาครับ ถึงแต่ซื้อเขามันก็บ่ไหวแล้วครับ เงินเดือนก็แฮงหน่อยครับ <laughs> เดือนหนึ่ง 7-8 พันหนึ่งครับ พ่อได้ส่งให้แม่พ่อได้ ใส่งวดมอเตอร์ไซค์ครับ เอาวนวนวน ปอมจมนี่ ดึงเลยนะครับโอ้ยหลุดครับ พลาดครับพี่น้อง โอ้ยอยากให้พี่น้องว่าม่วนนำกันอยู่ครับวันหยุดจริงๆ ม่วนครับ มีกลุ่มหนึ่งมันตกอยู่ ห่างไปอีกประมาณ 100 เมตรแหละครับชวนเพิ่นมาตกนำกันอยู่เพิ่นทาง ว่าเพิ่น พ่อมองดีแล้วว่าซั่นมันโฮมว่าซั่น เอ้า เอา ลากไป ลากไป พลาดครับพลาดพลาด โอ้ขึ้นดีครับครับพี่น้อง พี่แต่ว่าเบ็ดดวงใหญ่โพดครับ ถ้าเบ็ดดวงน้อยๆนี่เว้ย
หมวกมาเนี่ย
พร้อมจมแล้วครับพี่น้อง ดึงขึ้นมาครับเอ้ยติดครับ มาแล้วครับคนลังเขื่อนอ้าว เบาคิวกับมาน้ำครับ สองเลยครับมาเอ้ยประชันกันเลยครับ แน่นอนว่าครับพี่น้อง ครับ เฮ้ย คักคักคัก มีแต่ระดับเซียนประชันกันครับ แม่น้ำไอ้ แม่น้ำยังก็คิว
แม่น้ำสงคราม
แม่น้ำสงครามกับแม่น้ำลำปาวครับประชันกันครับ กำลังประชันกันครับพี่น้อง โอ้ย นะครับเบิ่งป่ามันขึ้น หลายครับ นะครับ ถิ่มลงไม่ได้เลยครับ ไปแล้วครับไปแล้ว จมแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตีแต่ว่าเบียดมันดวงใหญ่ครับพี่น้อง เอา คือเบียด มันเนียเหมือนเราบ่ เอา เอา ไม่อีกแล้วครับ คนหลังเขื่อนเอาขึ้นมาอีกแล้วครับนี่ครับ ครับงามครับงาม
อ๋อคือหล่อน
ปลาไหลเลยครับพี่น้อง มื้อนี้คือสิ บ่คือคลิปที่ผ่านๆมาดอกครับมื้อนี้ บ่คือคลิปใส่ด่างดอกครับ หลายๆคนใส่ด่างอยู่ครับ บ่าวคิวเพิ่นคอมเมนต์ว่าห้วย มันสิพอกินบ่ล่ะเพิ่นว่า มันก็ เฮ็ดลาบเฮ็ดหยังมันก็พอกินอยู่ดอกครับ ครับเอา อ้าวโอ้ยหลุดครับพี่น้องหลุด ไปอีกแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้กำลัง โอ้ยกำลังสารวนกันเลยครับกับบ่าวคิวโอ้ย เอ้ย ศึกลุ่มแม่น้ำครับแพ้กันเมื่อไรครับพี่น้อง เอา เอ้ย เอาบ่าวคิวขึ้นมากกว่าผมแล้วครับ เอา ผมเก่าขึ้นมาน้ำคือกันละครับ นี่ครับ ทั้งบ่าวคิวทั้งคนหลังเขื่อนนะครับคุณนะครับ แน่นอนครับ มา ไปมักตกปลาหมอครับโอ้ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวพูดละสุดท้ายรายการ
กินเล็กแค่ละบัดนี้
ผมจียังสิทายให้พี่น้องเบิ่งว่าผมได้หลายครับคนไหน แล้วก็ไม่ได้กินผู้เดียวหรอกครับก็เอาไปแบ่งลุงแบ่งป้า แบ่งหมู่กินน้ำครับ แบ่งกันกินครับกันมีก็แบ่งกันกิน ครับ เอา ปืดเอ้ย ปืดเอาหลุดครับพี่น้อง อีกแล้วอีกแล้ว โอ้ย แทนที่น่าสิได้อยู่ครับเมื่อกี้นี่ หนักมือตึงเลย ผาดไปเลี้ยงเดบุ เอา เอา อ้าวไม่อีกแล้วครับพี่น้อง คนหลังเขื่อนครับ ครับ นี่แล้วครับ สวรรค์เนาะครับพี่น้องครับ วันอาทิตย์ครับวันนี้ กำลังโอ้ยขึ้นดีปลาก็ขึ้นดี มันก็มวนนะครับ ปลามันกินก็ เอาเบาคิ้วเป็นไงเนาะเอา เอา
สวบหลอน
เป็นเบ็ดดวงน้อยนะเอ้ย ต้องห่วงเลย เบ็ดอยากดวงใหญ่ครับพี่น้อง ขึ้นดีครับครับป่า มันปลาเลี้ยงกันโลด <laughs> มันปลาเลี้ยงเนี่ยครับ เป็นตรงหน้าอยู่ข้างหอครับ เป็นลำห้วยขึ้นมาแล้วครับ มาสุดที่บ่อนี่แหละครับ ปลาก็เลยมาร่วมกันอยู่นี่ไหมครับ ถึงนาย น้ำแห่งชาวต่างชาติเขาก็มาเอาได้หลายครับ
นี่มาบ่
<laughs> เขามาเอาได้หลาย ถึงหน้าน้ำไปขอดลง เอ้า คนหลังเขื่อนเอาขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง คุณนะครับ เฮ้ย คักครับคักคุณนะครับ นี่แหละครับโตปลาครับ เฮ้ย งามขนาดครับ ก็เริ่มประมาณ สิเข้าหาเที่ยงแล้วครับปลาก็เริ่ม กินดีแล้วครับ
ปลามันหิวข้าวเที่ยงบ่
สงสัยปลาสิหิวข้าวเที่ยงมาทันบาวคิวว่า
บ่ว่าแต่ปลาแล้วช่วงนี้ คนก็เริ่มหิว
เอาลากอีกแล้วลากอีกแล้ว ติด ติด อ้าวอีกแล้วครับพี่น้อง คนหลังเขื่อนอีกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ ครับ เนี่ยครับ โอ้หมานอยู่ครับมือนี้ครับ บ่ผิดหวังครับ ตัดขึ้นไหม พวมสิตอดทุนพุ่นละ ตัดเบาคิวออกกันครับเบาคิว เฮ้ย ผู้แพ้กันนี่เลยครับพี่น้อง ประชันกันได้ครับ ฝีมือการตกปลาครับ ตกปลาหมอแล้วครับ ปลาแม่น้ำมันเคยไปตกอยู่แล้วครับที่กี่ปีน้ำท่วม ก็ได้อยู่ครับตัวละ8 โล 10 โลก็เคยได้ครับ เคยได้ถ้าปีเท่าไรแล้วปีน้ำท่วมปลาจีนนะ นั่นครับ เอาขึ้นมาอีกแล้วครับคนหลังเขื่อนครับ นี่ครับเนี่ย ครับ สวยงามบ่พี่น้อง นี่ครับ ถึงหนาใส่เบ็ดกบก็สิใส่พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ กบกับพ่อได้อยู่ครับ ใส่เบ็ดกบใส่เบ็ดปลาคอ ต่างถิ่นครับ อิสานพัดถิ่นเหรอครับ มาทำงานครับ หากินไปพร้อมทำงานพร้อมครับ ลูกอิสาน แต่ว่าบ่ 100% หรอกครับ ประมาณ 99.99 อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งให้เมียก็นอนเบิ่งเงิน YouTube นะครับ ไปไป ไปอุ้ย อ้าว อีกแล้วครับ คนหลังเขื่อนอีกแล้ว
โอ้ยแม่นี่ให้ฟรีด้วยนี่
ครับ
<laughs>
<laughs>
ให้ฟรีแล้วแม่นี่
แม่นี่แม่น้อยจักหน่อยครับแม่นี่ สงสัยแม่2,000นี่แหละครับ ว่ามันแม่ละแสนที่เขาครับแม่นี่ แม่น้อยครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับบาวคิว ขึ้นมาโชว์อีกแล้ว นี่ครับ ผลงานบาวคิวครับ ผู้แพ้คนหลังเขื่อนด้วยกันครับ ไล่ๆกันเลยครับพี่น้อง เอา เอาเอา เอา จมนี่ดึงเลย ปืดโอ้ย เอา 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 เอาเอาดึงไปแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้ว ลากไปลากไปลากไปวัดโอ้ยพลาดครับพลาด พลาดพลาด ครับผมสำหรับคนหลังเขื่อนมื้อนี้ครับ ก็สิขอจบคลิปครับก่อนสิจบคลิปเอาไปพี่น้องเบิ่งก่อนครับ นี่นะครับผลงานครับมื้อนี้ครับ โอ้เต้นออกก็มีพุ่นนะครับ ได้พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง ครับ ตัวใหญ่หลายๆอยู่เครื่องกระติกพุ่นนะครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว ไป
เต้นออกตัวหนึ่ง
ตกทางใหม่ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้คนหลังเขื่อน ผมกับบ่าวคิวครับ ขอคลิปตกปลามื้อนี้ไว้ เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ